มาดูกันที่จังหวัดราชบุรีนะคะ โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัด และการค้าภายในจังหวัด ได้ออกมาตรการป้องปรามควบคุมราคาสินค้า เพื่อคุ้มครองผู้บริโภค ไม่ให้พ่อค้าแม่ค้าคนกลางฉกฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้า เอาเปรียบผู้บริโภคในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ นางสาวพัชรีพงษ์พิทักษ์พาณิชย์จังหวัดราชบุรีได้เปิดเผยว่า ตามที่ได้ออกประกาศเรื่องกำหนดช่วงระยะเวลากำกับดูแลและติดตามความเคลื่อนไหวราคาสินค้า และบริการเป็นกรณีพิเศษ โดยเพิ่มอัตราค่าปรับคดีสำหรับการกระทำผิด ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ ซึ่งประกาศดังกล่าว มีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 2 ธันวาคม 2554 แต่คณะกรรมการได้พิจารณาเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคไม่ให้ถูกเอารัดเอาเปรียบ จึงเห็นควรให้คงมาตรการป้องปรามฉกฉวยโอกาสเอารัดเอาเปรียบ ผู้บริโภคดังกล่าวต่อไปอีก จึงออกประกาศขยายเวลากำกับดูแล และติดตามความเคลื่อนไหวราคาสินค้าและบริการ เป็นกรณีพิเศษออกไปอีก 90 วัน ตั้งแต่วันที่ 3 ธันวาคม 2554 เป็นต้นไป ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการตามมาตรการดังกล่าวอย่างเข้มงวด มาตรการป้องปรามมี 2 ส่วนด้วยกันคือ ผู้ประกอบการต้องติดป้ายแสดงราคาสินค้าให้ชัดเจน ถ้าตรวจพบว่าไม่กระทำตาม มีความผิดตามมาตรา 28 พระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ มีโทษปรับไม่เกิน 10,000 บาท และหากมีการขึ้นราคาสินค้าโดยไม่มีเหตุอันควร เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภค ถ้ามีการร้องเรียนเข้ามาทางพาณิชย์จังหวัด ก็จะส่งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบ หากพบว่ามีการทำผิดตามมาตราที่ 29 จะมีโทษปรับไม่เกิน 140,000 บาท จำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ ซึ่งหากผู้ที่พบเห็นการกระทำความผิด สามารถแจ้งได้ที่เจ้าหน้าที่ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้าไปตรวจสอบได้ทันที
ในส่วนของการเลือกซื้อกระเช้านะคะ ก็จะมีในส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยอยู่2เรื่องนะคะ ก็คือในเรื่องของการปิดป้ายแสดงราคาสินค้านะคะ ซึ่งเป็นไปตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการนะคะของกระทรวงพาณิชย์ เพราะฉะนั้นทุกกระเช้าจะต้องมี ราคาติดอยู่ในภาพรวม แล้วก็มีอีกส่วนที่เกี่ยวข้องอีกพรบก็คือพรบคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ว่าด้วยฉลากสินค้านะคะ ซึ่งแต่ละกระเช้าเนี่ยจะต้องมีรายการสินค้าติดอยู่ที่กระเช้าด้วยว่าในกระเช้านั้นน่ะ มีสินค้าอะไรบ้างราคาเท่าไหร่เป็นรายละเอียดออกมา แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าจะต้องมีสินค้าที่ หมดอายุ เร็วที่สุดนะคะ1ชนิดนะคะจะต้องติดแสดงเอาไว้นะคะหมดอายุไม่น้อยกว่า3เดือนแต่ ติดเพียงแค่รายการเดียวรายการที่หมดอายุก่อน ตัวอื่นนะคะเพราะฉะนั้นในการดูก็คงจะต้องดูประกอบไป3อย่างก็คือ1ในเรื่องของราคาสินค้าราคากระเช้าภาพรวม2ก็คือว่ามีแจ้งรายการหรือเปล่าว่าแต่ละกระเช้านั้นนะมีสินค้าอะไรบ้างในกระเช้าแล้วก็แต่ละชนิดราคาเท่าไหร่นะคะ3ดูว่า สินค้าที่หมดอายุเร็วที่สุดนะคะ1ชนิดเนี่ยจะต้องแจ้งมาในนั้นซึ่งการหมดอายุจะต้องไม่น้อยกว่า3เดือนนะคะค่ะ